สวัสดีค่ะก็มาเจอกับกี้ที่ช่อง XS Channel อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนก็อยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยนะคะ กี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะของทุกๆคนนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะเพื่อนๆกี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มา unbox เจ้ากล่องนี้กันค่ะ นี่ค่ะเพื่อนในกล่องนี้นะคะ มันคือล้อเดียวไฟฟ้านะคะ จากแบรนด์ Begode รุ่น MTEN MINI ค่ะเพื่อนๆซึ่งในกล่องนี้นะคะ จะเป็นตัวแบตเยอะก็คือ 180 วัตต์อาวค่ะ สีเหลืองค่ะเพื่อนๆ MTEN MINI เขาจะมี 2 สีก็คือสีเหลืองกับสีดำนะคะ ตัวที่กี้ได้มานี้จะเป็นตัวสีเหลืองค่ะเพื่อนๆซึ่ง MTEN MINI ตัวนี้กี้บอกเพื่อนๆเลยนะคะ กี้ทำการรีวิวสเปคไปแล้วค่ะ แล้วก็ทำการทดสอบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระยะทางนะคะ อัตราการไต่ทางชันนะคะ หรือว่าความเร็วนะคะทำการทดสอบไปแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ตามไปดูตามลิงก์ในนี้ได้เลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวกี้ขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ MTEN MINI ตัวนี้ค่ะเพื่อนที่กี้เอามาทำการ unbox อีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากค่ะเพื่อนๆ Begode Official นะคะ โดย Mr.Lin นะคะ CEO นะคะ Begode ส่งมาให้กี้ค่ะเพื่อนกี้ต้องขอบคุณนะคะ Mr.Lin มากๆเลยนะคะ ที่ส่งเจ้า MTEN MINI มาให้กี้นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะมิสเวนดี้ค่ะ ซึ่งเป็นผู้ประสานงานนะคะ ส่งเจ้า MTEN MINI มาให้กี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะทาง Unicycle Wheel ด้วยนะคะ ที่ส่ง MTEN MINI มาให้กี้นะคะ เพื่อนๆคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปดูกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคะ MTEN MINI ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นตัวแบตเยอะนะคะ ซึ่ง MTEN MINI เขาจะมี 2 รุ่นนะคะ ก็มีรุ่นแบตน้อยนะคะ กับแบตมากนะคะ ก็จะมีตัว 180 วัตต์อาวกับ98 วัตต์อาวนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มาดูกันดีกว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ไก่เข้ามาใกล้ๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะเปิดมาค่ะเพื่อนๆเราก็จะเจอกับตัวใบสเปคนะคะ นี่นะคะ ที่ให้มาก็จะเป็นข้อมูลนะคะของเจ้า MTEN MINI นะคะนี่เลย แล้วก็จะมีตัวเป็นใบ certificate นะคะพี่ไก่ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่า นี่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อกี้วางข้างๆนี่มาก็จะเห็นเป็นสายไฟนะคะ เพื่อนจะเป็นสายน่าจะเป็นสายตัว อะแดปเตอร์นะคะ ตัวเป็นที่ชาร์จ ด้านข้างนี้ก็จะเป็น เก็บกรรไกรก่อน ด้านข้างปุ๊บตัวนี้ จะเป็นอะแดปเตอร์ค่ะ เตอร์ที่เขาให้มา นี่เลย ตัวนี้จะเป็นกี่แอมป์เอ่ย 1.5 แอมป์นะคะ เพราะว่า MTEN mini มันจะมีสเปคก็คือ 42 โวลต์นะคะเพื่อน ที่ชาร์จก็จะเล็กนะคะ สมกับตัวเจ้า MTEN mini ที่เขาให้มา ด้านในชุบ นี่ค่ะจะเอ ด้านในก็จะเป็นตัวเจ้า MTEN mini แล้วค่ะเพื่อนตัวที่กี้ได้ก็จะเป็นตัวสีเหลืองนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อน MTEN mini นะคะที่กี้ได้มาค่ะเพื่อนตัวนี้เลยนะคะ จะเป็นตัวสีเหลืองเขียวพาสเทลน่ารักมุ้งมิ้งแบบนี้เลยค่ะ MTEN mini เขาจะมีอยู่2สีค่ะเพื่อนก็คือสีดำแล้วก็สีเหลืองเขียวนะคะ ที่กี้ได้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็มี 2 รุ่นก็คือรุ่นแบตเยอะกับแบตน้อยนะคะ แบตเยอะก็คือ 180 วัตต์อาวนะคะ ตัวที่กี้ได้มาตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตัว 98 วัตต์อาวนะคะ ที่กี้เอามาทดสอบก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารูปร่างหน้าตาของ MTEN mini นะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากแป้นเหยียบกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แป้นเหยียบนะคะของ MTEN mini นะคะเพื่อนๆมันจะเหมือนกับ MTEN 4 ค่ะเพื่อนๆนี่คล้ายๆกันเลยนะคะ ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ หรือว่าคนตัวเล็กๆแบบกี้นะคะ แต่ผู้ใหญ่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนเพราะว่า MTEN mini นะคะเขาสามารถรองรับน้ำหนักนะคะ ของผู้ใช้ได้ถึง 120 กิโลค่ะเพื่อนก็ถือว่ารองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ คนที่ตัวใหญ่ก็สามารถเล่นได้ค่ะสำหรับเจ้าตัวเล็กนี้นะคะ มาดูที่ fairing ของเจ้า MTEN mini นะคะ ที่เขาให้มานะคะ หรือว่าแผ่นด้านข้างนะคะเพื่อนนี่ค่ะ ตัวแผ่นนะคะเพื่อนที่ได้มานะคะเขาจะยังไม่ติดให้นะคะ เพื่อนเขาจะให้เป็นแบบเราต้องมาติดเองนะคะเขาก็จะมีกาวสองหน้าสำหรับ 3M ให้นะคะ ให้มาที่ตัว fairing แล้วก็ตัวที่ตัวเครื่องนี้แบบนี้ด้วยนะคะ พี่ไก่ซูมใกล้ๆหน่อยนะคะเผื่อเพื่อนๆไม่เห็นนี่ค่ะ ถ้าภาพวันนี้ไม่ชัดต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าตากล้องใหม่ค่ะเพื่อนนี่ค่ะเราก็ลอก M A ตัว 3M นี้นะคะเพื่อนแล้วก็ตัวกระดาษกาวตรงนี้นะคะเพื่อนแล้วก็แปะลงไปอีกทีหนึ่งนะคะนี่ค่ะ ส่วน fairing ตรงนี้นะคะเพื่อนเป็น body ด้านบนนี้นะคะ เช่นเดียวกันเลยค่ะเพื่อนนี่ค่ะ มีกระดาษกาวสองหน้ามาให้ 3M มาให้เหมือนกันค่ะ ซึ่งเราก็ต้องติดเองเหมือนกันนะคะเพื่อนนี่ค่ะ เรามาดูด้านบนนะคะ ตัว body ด้านบนกันดีกว่าค่ะ นี่ด้านบนนะคะก็จะมีด้านจับยกนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนแล้วก็มีปุ่มยกตัดค่ะ ส่วน body ด้านบนตรงนี้นะคะ เพื่อนมันจะเป็นอะคริลิกใสนะคะเนี่ยค่ะนี่เลยนะคะ ก็กี้รู้สึกว่ามันก็จะคล้ายๆกับตัว A2 นะคะ เพื่อนที่แบบเกิดกันน้ำมี body เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ตรงจุดนี้ค่ะจะเป็นปุ่ม power นะคะ ปุ่มเปิดปิดนะคะ ก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะ ตัวล้อเดียวไฟฟ้า แล้วก็ตัวปุ่มเปิดปิดไฟนะคะ จะเป็นใช้ที่ปุ่มเดียวกัน ด้านข้างเป็นจุดชาร์จค่ะเพื่อนนี่ค่ะนี่นะคะ จะเป็นจุดชาร์จนะคะ ชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ส่วนด้านหน้านี้นะคะก็จะเป็นไฟหน้าค่ะเพื่อนๆส่วนด้านล่างนะคะก็จะเป็นลำโพงค่ะนี่ค่ะอยู่ด้านใต้นี้เลยนะคะยางของเจ้าMTEN mini นะคะเพื่อนก็จะเป็นหน้ายางกว้างนะคะ4นิ้วค่ะเพื่อนมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะด้านหลังนะคะเพื่อนก็จะเป็นตัว kickstand หรือว่าขาตั้งนะคะที่อยู่ด้านหลังตรงจุดนี้นะคะจะติดกับบังโคลนเลยค่ะเพื่อนตรงจุดนี้จะเป็นบังโคลนนะคะส่วนด้านหลังตรงจุดนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะคะซึ่งไฟท้ายนี้นะคะเขาสามารถบอกปริมาณของตัวแบตเตอรี่ได้ด้วยค่ะเพราะว่าเจ้า MTEN mini นี้นะคะก็จะไม่มีหน้าจอไม้ค่ะถ้าเราจะเช็คในเรื่องของปริมาณแบตเตอรี่หรือว่าระยะทางนะคะก็สามารถเช็คผ่านแอปพลิเคชันนะคะของทาง Begode ได้เลยนะคะแล้วก็ตัวปริมาณแบตเตอรี่ก็สามารถเช็คนะคะจากตัวไฟท้ายตรงจุดนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะโดยรวมนะคะ image ของเจ้า MTEN mini นะคะที่กี้ได้มานะคะก็จะน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกี้นะคะขอตัวไปประกอบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันค่ะ ประกอบเสร็จแล้วค่ะเพื่อนนี่ค่ะ MTEN mini ของกี้ค่ะเพื่อนน่ารักตะมุตะมิเลยใช่ไหมคะแต่ก่อนที่เราจะไปลองกันนะคะเพื่อนกี้กันนะคะอยากจะบอกเพื่อนๆค่ะว่าล้อเดียวไฟฟ้านะคะแทบทุกรุ่นแทบทุกยี่ห้อนะคะณตอนนี้ค่ะเพื่อนเขามีระบบ safety มาจากโรงงานค่ะเป็นระบบ safety นะคะเพื่อป้องกันนะคะเหตุไม่คาดคิดนะคะในการขนส่งในการขนย้ายค่ะเพื่อนๆซึ่งล้อเดียวไฟฟ้าเจ้า MTEN mini นะคะที่กี้ได้มาเนี่ยค่ะถูกส่งมาจากโรงงานค่ะเพื่อนเวลาที่เราจะไปเล่นเลยนะคะเพื่อนเราจะเล่นไม่ได้ค่ะเพื่อนเราจะต้องทำการปลดล็อก safety ตรงจุดนี้ก่อนค่ะเหตุที่ไม่คาดคิดนะคะเพื่อนที่กี้บอกไปค่ะมันก็จะเป็นในเรื่องของการว่าเวลาเราขนส่งเนี่ยค่ะมันก็จะมีเหตุว่าไปโดนปุ่ม power แล้วก็ทำให้เครื่องทำงานนะคะเพื่อนมันก็จะเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นค่ะซึ่งระบบ safety ตัวนี้ก็จะเป็นการช่วยป้องกันในเรื่องนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะเพื่อนเจ้า MTEN mini นะคะตัวนี้ที่กี้ได้มาเนี่ยค่ะเพื่อนกี้ได้มาจากโรงงานเนี่ยถ้ากี้มานะคะเพื่อนแล้วกี้จะไปเล่นกี้เปิดเลยนะคะนี่เปิดเครื่อง นี่ค่ะเพื่อนกี้จะยังเล่นไม่ได้ค่ะเพื่อนเนี่ยไม่มี balance อะไรเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะเพื่อนถ้าเราจะไปเล่นนะคะ ครั้งแรกเราได้มาจากโรงงานเปิดกล่องมาเนี่ยนะคะ เราต้องทำการปลดล็อก safety ก่อนทำยังไงเดี๋ยวกี้สาธิตให้ดูค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะเพื่อนเดี๋ยวกี้สาธิตให้ดูนะคะ เราเริ่มจากการ กดปุ่มยกตัดค้างไว้นะคะ แล้วก็กดปุ่ม power 5 ครั้งนะคะ 1 2 3 4 5 นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ เป็นการปลดล็อกค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ปิดนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องอีกครั้งหนึ่ง นี่ค่ะ MTEN mini ของกี้มี balance แล้วค่ะเพื่อนไปค่ะเพื่อนเดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ นี่มี balance เร็วนะคะ ไปลองเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ เจ้า MTEN mini เป็นล้อเดียวไฟฟ้านะคะ ที่ขี่สนุกมากๆค่ะ ให้ความคล่องตัวสูงเลยนะคะ มีขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายค่ะ น้องๆหนูๆนะคะ ที่กำลังสนใจอยากจะเล่นล้อเดียวไฟฟ้า กี้แนะนำค่ะ Begode MTEN mini ค่ะ วันนี้นะคะกี้ต้องขอขอบคุณนะคะทาง Begode Official นะคะ ทาง Mr.Lin นะคะ ที่ส่ง MTEN mini นะคะ มาให้กี้ได้ใช้ค่ะเพื่อนๆแล้วก็ขอบคุณนะคะมิสเวนดี้นะคะ ที่ทำการประสานงานนะคะ ส่ง MTEN mini มาให้กี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสค่ะกี้จะเอาเจ้า MTEN mini นะคะ 180 วัตต์อาวนี้นะคะ ไปทดสอบนะคะ การใช้งานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเร็วระยะทางนะคะเมื่อแล้วเดี๋ยวกี้เอาข้อมูลมาแชร์กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะกี้คงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเพื่อนๆวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย